สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะเมื่อนี้แอดมินกามาแบ่งปันแนวทางเช่นเคยนะจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจากหรือว่าเดือนกุมภาเนาะ แนวทางกามีเขามีรุดป้าปนกันไปในแต่ละรอบเนาะจากกาแอดมินกับคำนวณได้ก็นำมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเนาะส่วนแนวทางวันที่หนึ่งเนาะจ้ะวันที่หนึ่งเดือนกุมภาเนาะผลที่ออกเนาะจ้ะผลที่ออกบนสามศูนย์แปดล่างสามศูนย์ส่วนแอดมินให้เป็นวิ่งสี่เนาะวิ่งสี่นี่คือรุดไปเนาะจ้ะน้องวัดประจำวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ตัวสามตัวเนาะจ้ะสามตัวสามศูนย์แปด สามศูนย์แปดเข้าศูนย์ เข้าสามเนาะจะเข้าเด่นศูนย์เด่นสามส่วนล่าง ล่างสามศูนย์ ล่างสามศูนย์เข้าในตารางเนาะจะเข้าในตารางสามศูนย์เนาะแต่แอดมินจับออกมาให้บ่ได้เนาะจะจับมาได้แค่สี่ศูนย์ห้าศูนย์มือบ่แม่นเนาะจะพี่น้องจ้า เข้าตารางเนาะ ส่วนสามตัวสามศูนย์แปดถ้ามีแปดนี่ก็แตกในตารางสามตัวเนาะจ้ะส่วนสามตัวที่แอดให้ไปตรงโต๊ดก็ลุดไปเนาะ เข้าเฉพาะตารางเนาะจ้ะเนาะเฮากลับมาตามต่อกันเลยจ้าของวันที่สิบเจ็ดสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันไปเนาะ ส่วนวันที่สิบเจ็ดแนวทางที่แอดมินให้เนาะจะให้เด่นสี่ หนึ่ง สาม เจ็ด แปดห้าเนาะจ้ะเนาะส่วนวิ่งรูดเนาะจะแอดให้วิ่งรูดที่สามเนาะ วิ่งรูดที่สาม ส่วนตัวที่แอดเจาะได้ก็มีห้าสาม ห้าแปด ศูนย์ห้า สี่สาม เจ็ดแปด สามเจ็ด หนึ่งสี่ แปดสามสองตัวนี้แอดมินกระจับในตัวเด่นเลยนะจ๊ะเนาะตัวเด่นมักชอบคู่ใดถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ออกมาให้กะลองจับเองได้เนาะจ๊ะเพื่อมือแม่นก็แอดเนาะในรอบที่แล้ววันที่หนึ่งเนาะจ๊ะวันที่หนึ่งกะเขาในตารางวันศูนย์สามเนาะแต่แอดมินจับออกมาให้บ่ตรงเนาะจ๊ะพี่น้องจ้ารอบนี้ก็ลองเบิ่งเนาะจ๊ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบก็จับเองได้ส่วนสามตัวเนาะแอดมินให้ห้าสามเจ็ดเนาะจ๊ะ ห้าสามเจ็ดกับหนึ่งห้าสามให้ไปแค่สองชุดเนาะสองชุดหาสามเจ็ดกับหนึ่งสามสาม ก็ ตรงโต๊ดน้ำนะจ๊ะเนาะลองเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมักเพื่อชอบเนาะส่วนสามตัวก็จับในนี้ได้เนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบตัวอื่นก็ ลองจับเองได้เลยเนาะจ๊ะส่วนตัวที่แอดมินมักเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวมีหาสามเนาะ ห้าสามศูนย์ห้า สามเจ็ดเนาะจ๊ะแปดสาม สำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วกะให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภถือสามตัวเลยเนาะจ้ะเนาะตรงโตดกันไปเลยเนาะ แนวทางมีเขามีรุดเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง คลิปนี้ค่ะขอให้มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะสวัสดีค่ะ